การที่เราตั้งเครื่องบวงสรวงนะคะ หรือถวายผลไม้ดอกไม้นะคะ กับองค์พญานาคหรือองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ท่านจะได้หรือเปล่านะคะ ท่านก็คงได้แหละ ได้เห็นนะคะ <laughs> ถ้าท่านอยู่เนาะ ถ้าท่านอยู่ ท่านก็ได้เห็นถึงเจตนาที่เราแบบไม่รู้จะแสดงออกยังไงนะคะ เราเลยแบบ เออ ยังไงอะ ตั้งสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นมงคลอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพี่มิ้นมี อันนี้พี่มิ้นแบ่งปันตามตามความคิดเห็นเนาะอ่าถ้าแต่พี่มิ้นเนี่ยพี่มิ้นมีขอบเขตนะคะอ่าอย่างวันพระอย่างเงี้ยก็คือจะเหมือนกับ อืมน้ำดอกไม้พวงมาลัยนะคะ แต่ว่าไม่ตั้งเงื่อนไขที่ผูกมัดตัวเองมากเกินไปที่ที่แบบคือบางบางครั้งบางโอกาสเงี้ยเราจะอยากจะจะถวายพวงมาลัยอย่างเงี้ยเราก็ถวายนะคะอ่าถ้าเรามองแบบไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเชื่อนะพี่มิ้นมองรู้สึกอะนะคะว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่น่ารักแค่นั้นเอง มันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นประเพณีแบบ กุ๊กกิ๊กอะ <laughs> นะคะ เหมือนกับว่าน่าเอ็นดูอะนะคะ ในการที่แบบจัดของหอม จุดกำยานอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันแบบกุ๊กกิ๊ก แล้วก็ตอนที่เราทำอ่ะ เราก็จิตของเรามันก็สงบดี จิตของเรามันก็รู้สึกดี ฟีลกู๊ด อย่างเงี้ยนะคะ พี่มิ้นคิดว่าถ้าแค่เนี้ยนะคะ แล้วไม่ต้องสิ้นเปลืองมากเนี่ยนะคะอ่า อย่างที่พี่มิ้นบอก พี่มิ้นมีขอบเขตของตัวเองนะ ว่าจะต้องยังไง เอ่อ หรือเสียตังค์เท่าไหร่ หรืออะไรต่างๆนานาแบบเนี้ย มัน มันจะมีขอบเขตที่แต่ละครั้งเนี่ย เรา เราจะพิจารณาเอาตามความเหมาะสมนะคะ คำว่าความเหมาะสมของแต่ละโอกาสเนี่ย แต่ละคนต้องไปประเมินดูเอาเองนะคะ เอ่อ จัดแบบโหพิธีเป็นแสนเป็นอะไรอันนั้นต้องดูความเหมาะสมนะคะ เราไม่ก้าวล่วงความเชื่อของกันและกันนะคะ อ่ะ บางทีเขาอาจจะมีเหตุก็เขาอธิษฐานได้อย่างนั้นน่ะนะคะ แล้วเขาได้เงินมานะคะ แล้วมันจะเป็นอะไรในการรักษาสัญญาอะไรแบบเนี้ยนะคะ อาจจะฟลุกก็ตามจะอะไรก็ตามแต่ แต่มันเป็นอะไรอะที่จะรักษาสัจจะก็เลยต้องถวายอ่ะแบบเนี้ยนะคะ ถามว่าท่านจะได้ไหมท่านก็คงเห็นเจตนาได้เห็นเจตนานะคะ แต่ว่าแบบผลหมากรากไม้อะไรเงี้ยท่านก็คงไม่ได้หรอกท่านมีบุญญาฤทธิ์นะคะ ท่านอยากจะเสวยอะไรท่านก็เสกเอาบางองค์ไม่ต้องเสกก็อิ่มทิพย์อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เราแค่เข้าใจแต่เรามองมันเป็นวัฒนธรรม ถ้าไม่ได้สิ้นเปลืองมากเกินไป ตามความเหมาะสมของแต่ละท่าน ตามศักยภาพของแต่ละท่าน พี่มินก็คิดว่ามันน่าจะโอเคนะคะ เรากุ๊กกิ๊ก เราเอ่อจัดดอกไม้นู่นนี่นั่นถวายอะไรเงี้ยนะคะ เทพจะได้หรือไม่ได้ก็ตามแต่ แต่จัดดอกไม้และแฮปปี้ เอาดอกไม้มาประดับหิ้งเทพ อุ้ยดูน่ารักดี ถวายนมอย่างเงี้ย เฮ้ยดูขาวสะอาด <laughs> คิด แค่คิดบวกอะนะคะ แค่คิดบวก แค่ทำอะไรกุ๊กกิ๊กหากิจกรรมให้ตัวเองทำ ทำและมีสมาธิอะนะคะ ถ้าคิดแค่นี้ นะคะ เนี่ยแหละ พี่มิ้นว่าทุกๆอย่างมันก็โอเคแล้ว แล้วเราก็ไปทำงานต่อ ไม่ใช่ว่ามานั่งสมาธิขอพร เอ่อ ทั้งวันอะไรเงี้ยเนาะ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อยนะคะ ถ้าเราทำแล้วมันเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่น่ารักนะคะ สำหรับพี่มิ้นนะคะ พี่มิ้นรู้สึกว่าโอเคค่ะ